สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวอน 99 ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับแม่หลุ่ยนะครับ แม่หลุ่ยเพิ่นก็ให้ต่องวดนะครับ กับเลขเสียงแว่วบอกเลขนะครับ สามตัวหางเดียวกับเลขเพิ่นตามนะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ เพิ่นสิตามเลขตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เสียงแว่วบอกตัวใดก็ตามไปฟังนะครับ เข้ามาแล้วก็เนาะ กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพิ่นสิให้มาได้จังไดตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย เลขเขาแบบใดแม่หลุยเอามาลงที่ว่าเลขปู่ศิลาเนาะ ปู่ศิลา อายุเพิ่น 80 ปีได้เนาะ วันเกิดเพิ่นแม่นบ่แม่ FC เพิ่นไปซื้อเขาเจ้าบ่แบ่ง เพิ่นเลยได้ 800 เพิ่นเลยได้เลข 00 เพิ่นเลยฝากเงินมาให้แม่หลุย FC คุณกฐินศรีสะเกษฝากมาให้แม่หลุย 1,000 บาทนะคะ บอกให้ได้ 10 นาทีนะ อย่าฟ้าวลงเวที
จ่ายขึ้นก่อนแล้วเด้อ
จ่ายก่อนที่ว่าบอกไว้ก่อนห้ามลง ฝันไปงวดนี้ฝันไป
บ่ได้ฝันเด้ โอ้ย ลืมขอบคุณ FC หลายๆเด้อที่ฝากเงินมา แต่ว่าแม่ก็บ่ถือเด้ แม่ไปซื้อหยัง ซื้อ 61 พุ้นน่ะ
จ้า ออก 62
อันเขาตีสร้อยให้แม่ สร้อยใส่คอก็เป็น 6 แม่
จ้า
เลยว่า 62 บ่เอาว่ามันเคยออก
ออกไปแล้วนะ มันออกไปแล้ว
เลยซื้อมา 61
น่าจะออกไปบ่นานแล้วจ้ะเนาะ
แม่ว่าสินำเลขตัวเก่าแม่ แม่มัก 446 คือเก่าแม่
446 เลขมาแต่ไสแม่
ก็เลขฝันว่าได้ใส่ทองบ่หั่นล่ะ
อ๋อ 446 446 อันตัดนี่เด้ ตัด 44 กับ 46 บ่แม่
46 เท่านั้นนะ
43 นะแม่ 43 44 มันหนลงมา
43 44 46 เน้นตัวใดบัดนี้แม่ 43 44 46 ค่ะ เน้นตัวใด
มัก 46
มัก 46
กับเลขอันมันเป็นเคิ่งฝันเคิ่งตื่นแม่ เลขตัว
ครึ่งหลับครึ่งตื่น
เออ 791 นี่แม่ ประมาณว่าสิฝันก็บ่ฝันนั่นแม่
มีคนมาซิมหรือจังใดแม่
มันเป็นจังใดดอก มันเป็นสะลึมสะลือแม่
จ้ะ
มันเป็นจังใดบ่ บ่ถือแม่
เพิ่นมาซิมใส่หูบ่
แบบสิซิมก็บ่ซิม แม่ได้ยินแม่ว่า 791 พะนะ
791
เออ เพิ่นฝันก็บ่ฝันนี่คือจัง
นอน นอน
ล่าง
791
ความจริงเนาะ บ่แม่นคือความฝัน
เป็นคือจังมันหูแว่วคือหยังนี่ล่ะ
เสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
ประมาณมันหลายคนเด้ เสียงเว้า
เขาเจ้าโซกัน
เสียงเว้าบ่แม่นมีผู้เดียว รอสิแจ้งนั่นล่ะ สินึ่งข้าวนึ่งน้ำ
ได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
บ่ เป็นเสียง
791 เสียงคนโสกัน
เสียงคนโส
เสียงคนคุยกันว่า 791 เพิ่นว่าในความฝันเพิ่นว่าเลขออกนี่จังได๋แม่
เพิ่นบ่ได้ว่าออกเด้ เพิ่นมีแต่ว่า 791 ว่าจังนี้ล่ะ บ่ได้ว่ามันออกมันหยังเด้ โสกัน
เฮาได้ยินเนาะ
เฮาสิลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำ แต่ว่ามันเป็นแว่วมา แต่ว่าเขาโสอยู่ไสนะ
อันตัดมันก็สิตัดได้นี่เนาะ 79 71 91 ส่วนตัวแม่เลข 446 กับ 791 แม่มักอันใด
มัก 91 นั่นแหละ
มัก 91 ฝันมื้อคืนหรือฝันมื้อใดนี่ เคิ่งหลับเคิ่ง
คืนวานนี่
คืนวันพระ
71 ก็มักที่มันเป็นตัวรอง 7 7 นั่นแหละ
ฝัน
ไม่ว่าเอาไปเสี่ยงเมื่อคืนมันก็บ่ได้อิหยังไง
เสี่ยงตัวใดเมื่อคืนนี่
เอาไปเบิดทุกตัวนี่แหละ แต่ว่ามันบ่ทันได้
แต่เงียบจีรีบ่จ้ะ
บางทีคนเสี่ยงเลข บางทีคืนแรกบ่ฝัน บางคนก็ฝันคืนที่
ประมาณ สอง เบิ่งได้เลขออกแล้วประมาณจัก 4-5 มื้อ
จ้า
เออ มันสิเป็นลัทธิเก่าว่ะ อันนี้เสียงมันมาซื่อๆ จักมันสิแม่นบ่แม่นเนาะ แต่ว่าคันเลขออกแล้ว 4-5 มื้อเด้ มันจังสิฝัน
เลข 446 นี่เป็นเลขตาม
ตามว่าได้สร้อยว่าหั่นล่ะ
ตัดให้ 44 กับ 46 แม่เลยว่าให้เพิ่ม 43 ขึ้นลง เลขคนโสกันนี่คือ 791 ตัดให้ 79 71 91 แต่ว่าแม่มัก 46 กับ 91 เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อสิมาอีกทีเด้อ เดี๋ยวสิพาเพื่อนแม่มาหา
เพื่อนแม่นะ เพื่อนแม่
เรียกว่าเพื่อน
เพื่อนก็สิบ่ตายอนาถเด้
จักถืกบ่ถืกเลขออก 00 เพื่อนจะไปขึ้น เพื่อน
เอาก็บอกเพิ่นนี่ได้มื้อนั้น
เพื่อนแม่หลุยก็คือลุงเฮงเนาะ ลุงเฮงเป็นเพื่อนแม่หลุย เพิ่นผูกเสี่ยวกันมื้อนั้น
เสี่ยวกันพี่น้องเอ้ย
ได้กลับบ้าน
จังได๋จังว่า
ทุ่มกว่า
อันเฮ้ย เฮาได้ไข่ได้ว่าซั่นว่า ไข่จักสิตีเป็นหยังว่าแกก็เทิงกินอิหยังแล้วมื้อนั้นเว้ากัน
ผู้ใดฝันว่าได้ไข่มื้อนั้น
บ่แม่นว่าได้ไข่ แม่ก็ยังว่าแม่ไปหลวงปู่ศิลา แม่เจ้า เขาได้เจ้าได้ไข่หน่วยเดียวแม่นบ่
จ้า
แม่จกลงไปได้สองหน่วยขึ้นมานำกัน แม่ยังว่าอยู่ บัดนี้พอแห้งแล้วไข่มันก็เป็นมนๆ ตัว เพิ่นเว้าอยู่ทางนอก เพิ่นว่า เอามนๆ เฮาสิตีว่าจังใดว่าซั่น ก็เลยว่า บัดนี้
โอ้ย แม่งานไผก็บ่เคยคิดดอกเนาะ
ก็เลยว่าจกมาได้ บัดนี้มันเป็นเลขหนึ่งสองตัวแม่นบ่ เป็นล่างๆ บัดเดี๋ยวที่สามเอามาอีกก็เลยได้เป็นเก้านั่นน่ะ
จ้า
จ้า
ก็เลยว่าบอกเพิ่นว่า
จัดตะวัดจักงวดจักปี
เอาลูกพี่
ปีกว่า ตั้งแต่ 10 กว่าปีแล้ว
ตั้งแต่หนูอายุ 34 นี่ หนูเคยเห็นเลขออก 00
เลขออก 00 ตั้งแต่ปีนั้น มันออก 500 เด้ แม่ถืกงวดน่ะ
เคยถืกอยู่ 00
เออ เพราะว่าถืกตั้งแต่ปีไอ้รุ่นหัวก็ได้ 20 กว่าปี
จ้ะ
แต่น้องแต่น้องอันน้อยๆ
21 นี่นะ
อยู่
เออ
เจ็ดลูกหนูได้
ใช่ เพราะท่าน
เจ็ดลูก
สิคัดเรียกทหารพอดีไอ้น้อยๆ ปีนั้นถืก
ลูกหนูจนได้ 20 ปีแล้ว ไป 22 ปีแล้ว แสดงว่ามัน ตอนน้องอันตอนนั้นได้ขวบกว่าเลขออก 00 ข้างล่าง บัดที่นี่มันมาออกเนี่ย ก็น้องอันได้ 22 ก็แสดงว่า 20 ปีแล้วเพิ่งออกเนี่ย
เมื่อนั้นแม่ว่าเนาะ บ้านเลขที่อยู่ทองมันก็ พ.ศ. เกิดแม่ใหญ่อยู่กับ 80 มันว่า
จ้ะ
2480 ของหลวงปู่ศิลาก็ 80 คือกัน
จ้ะ
บัดนี้ยายบานเลยว่ามันบ่แม่นเด้ ของพ่อใหญ่ศิลามันเป็น พ.ศ. เท่าใดบ่ก็ซ่าง แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นเกิดวันที่ 14
เออ เพิ่นเกิดวันที่ 14 แต่ว่าของแม่ใหญ่มัน 2480 เพราะว่าฝันว่าได้ทองอยู่บ้านเลขที่นั่น แม่ว่านั่นล่ะ ย้ำว่านั่นล่ะ บัดนี้งวดนี้ก็เลยคิดว่ามันสิออกตัวนี้ล่ะ บ่มัก ก็เลยพากันว่า เอา 46 นี่มันแม่นบ่ ว่าซั่น ก็เลยโสกัน คอก็ใส่สร้อย มันก็คอมันก็เป็นหกอยู่แล้ว สร้อยก็เส้นเดียวพะนะ เอาที่เหรียญบาทบ่ตีให้ตีเลยว่าจั่งซี้บัดนี้ เอาคันว่าจั่งซั่นก็ซื้อ 61 โลดพะนะ เขาเจ้าก็ซื้อนำเบิด 61
เลยออก 62 วันนี้ก็เลยให้ตาม 446 กับเลข 791 นี่ เสียงคนโสกัน 791 446 ตัดให้แล้ว 44 กับ 46 เลขลดลงมาคือ 43 เลข 791 79 71 91 ส่วนตัวแม่หลุย แม่หลุยมัก 46 กับ 91 มันบ่ค่ะแม่
มัก 91 กับ 46 นั่นล่ะ
46 กับ 91 ใกล้ๆ มื้อสิพาเพื่อนมาหาเด้อ
สิเสี่ยงเบิ่งอีกก็มาแลง คืนบ่ได้ เพราะว่าเป็นวันศีลใหญ่ก็บ่ได้
ถ้าเพื่อนเจ้าก็สิตายนำ 00 อยู่ดอก เพื่อนเจ้าก็เลยก็สิปัดซะบ่เอง
โอ้ย บ่ว่าแต่เพื่อนแม่ละ ตายหมดประเทศละ ออก 00 ออกบ่
แม่น มันผู้ใดก็ว่าเลขออกบ่งาม
บ่งามจังดีเนาะ
ล็อกก็บ่ว่า
แม่ยังว่าอยู่ คันพาแม่ไปมันท้ายตัวใด 3100 พะนะ ท้ายมัน 100
อ๋อ รถคันที่ไป
เออ แม่ก็ยังย้ำอยู่ว่าท้ายรถ 310
แต่ไผจะคิดมันสิออกเนาะ
เออ บัดนี้จำบ่นำยามมื้อเช้าแม่หลานมาหวัดดีครับเด้อแม่ป้า มึงอย่าคิดว่ากูสิซื้อนำมึงได้ 00 นี่วะ ยังว่าท้ายรถอีกอยู่ แม่ว่ากับเขาแม่ บ่ว่าก็บ่ซื้อ โทรมาว่าแม่ป้า
บ่มักติแม่ ตัวใดบ่มักเว้าอยู่
ถึงว่ายังไงว่า
แม่น
ถึงที่ตัวแดงตัวเดียวหนูบ่ซื้อ 00 หนูบ่
ขนาดพาไปยังบ่จูบบ่เจ้าอยู่ท้ายรถ 00
บ่มักนะ บ่คิดว่ามันสิออกซ้ำแหม
ผู้ใดก็ว่าผู้ใดว่าสิออกตัวนี้ อันออกมางามปานนี้ว่าซั่นว่าก็สู้กัน
หลอกก็หลอกโพดเนาะ
บ่ อันอย่างขี้ร้ายว่า 01 เฮาก็บ่ว่า
แม่น 01 02 04 05 ยังก็ได้แม่จ้ะ
บัดนี้บอกหมู่ก็มีแต่ 04 02 0 ยังมีแต่หลักศูนย์อยู่ ไผสิไปจับซื้อถือว่า 00 แม่นบ่
อ้าว ขอบคุณแม่หลุยหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ งวดนี้ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของแม่หลุยนะคะ ใกล้ๆ มื้อจังสิมาอีก จังสิมาตามโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับ ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่หลุยนะครับ สำหรับผมมีท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่หลุยให้ต่องวดกับเสียงแว่วบอกเลขสามตัวหางเดียว งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 นะครับ แม่หนุ่ยเพิ่นก็มีเลขตาม เลขตามเพิ่นก็ 446 นะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็น 44 46 43 นะครับ เพิ่นก็เน้นใน 46 เพิ่นมัก 46 นะครับ กับเลขเสียงแว่วบอกนะครับ เลขเสียงแว่วบอกนี่ก็ 791 นะครับ ตัดเป็นสองตัวก็เป็น 79 71 91 นะครับ เพิ่นก็เน้นให้ 91 นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่าเอฟซีและท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ